ก็มันไล่อยู่ดีๆ ความละเอียดมันลดลงบ่ชัดนะแสดงว่า speed เน็ตมันเบิด
ครับ ที่แม่น ผมก็มาเบิ่งเอ้าพอกับผมก็หัวเขาเบิ่งในแอป เลยแบบบ่ได้แท้แสดงว่าเป็นนำ ที่มันลด
เฮ็ดได้บ่นี่
มันก็ใช้ได้อยู่ แต่ว่า มันนี่ช้า
ก็นั่นล่ะเฮ็ดได้บ่นี่
สิว่าไฟ hotspot
พอสปอร์ตบ่คือนั่นมันกระตุกอยู่ เพราะมันต้องเติมสิ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับถ้าเบิ่งบรรยากาศครับผมโอ้ยแบบเบิดแล้ว ถ้าเบิ่งบรรยากาศสดๆครับบ้านเจ้าภาพนะครับคือนี่นะครับพี่น้อง นี่นะครับคำผุนร่วมมิตรครับอยู่บ้าน ยังก่อนเหรอ บ้านยังก่อนเหรอ บ้านท่าสินอำเภอเมือง จังหวัด กาฬสินธุ์นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านครับเมื่อกี้ เมื่อแรกมีไลฟ์สดครับเดี๋ยวสิไลฟ์ให้เบิ่งครับพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานกำลังตั้งเวทีอยู่นะครับพอดี มาสาไปหน่อย มันไกลครับเอา แม่น้องนิกกี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะหอบโมยูอายะไปอาบน้ำเมื่อนี้เนื่องจากวันนี้เป็นงานเจ้าภาพงานส่วนตัวนะคะ พี่น้องเพิ่นกระจ้างมาให้คนเบิ่งนี่แหละแต่ว่า การอยู่ของศิลปินอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะคะ ก็เลยพากันแตกกระจุยกระจายไปน้ำศาลาน้ำวัดน้ำไฟเฮือนไฟบ้านก็ดีดีน้ำว่าไหลก็ไปส่อมให้แม่ค่ะพี่น้องเมื่อนี้ไปนอนอยู่ศาลาอาบน้ำแล้วไปถามพ่อคอนวอยเพิ่นบอกว่าทันไหมวันนี้นะจะทันไหมเล่นทันบ่ว่าสัน FC มันทักมาคอนวอยเพิ่นบอกว่าโอ้ยจิบจิบว่าสัน400ลูกก็เคยกระโดดมาแล้วว่าสันจิบจิบทันแน่นอนว่าสันค่ะ ป้าไปหากินขนมก่อน
น้องมีใส่บัตร
ส่วนพระเอกไปกินขนมก่อนท่านได้กินข้าวอยู่ได้ตั้งเมื่อเช้านี่ค่ะ ท่านได้กินข้าวอยู่ไหม
21 ธันวาอยู่บ้านดุงผมจำคิวงานบ่ได้นะครับ มีไลฟ์สดบอแมน จำบ่ได้ ขอบคุณครับเดี๋ยวชาร์จแบตก่อนสวัสดีครับ
ไลฟ์สดก็น่าจะมีทุกวันแต่ว่า
มีทุกวันครับ
ไลฟ์สดใส่คำว่ามีทุกวันแต่เราจะไม่ไลฟ์ให้ดูทุกช่วงนะคะ พี่น้อง
แมน
บางช่วงก็ไลฟ์ให้เบิ้งเบิดแจ้งคนที่มาเบิ้งหยังแหม่พี่น้องบอกจังซี่ซะก็เลยแห่เอากลับกลายเป็นว่าเอาวันนี้ให้เบิ้ง เพราะเป็นกระใสเพราะเป็นยากระใสเพราะเป็นน้ำจิ้มนะคะพี่น้องมันว่าถ้าเบิ้งเบิดแล้วโอ้ยคำคุณกูเบิ้งเบิดแล้วจำฮอบคำเว้าได้บ่สิว่านี่ก็บ่เว้าคือเก่าดอกค่ะลังมือก็ได้หลงแน่ก็มีอยู่นะ
แต่ส่วนมากสิหลงแม่นบ่
แมนค่ะก็เลยเอาไลฟ์ให้ดูบางช่วงบางตอนอาจจะโชว์แรกหรืออาจจะโชว์สองหรือว่าอาจจะช่วงล่ำนิดนึงนะคะ แล้วก็ไปไล่อีกเตยล่าอย่างสินะ
แต่ส่วนมากโชว์เนี่ยสิไล่เบิดแหละ
พี่น้องปีนี้รู้สึกว่าการตอบรับของ FC กระแสมาดีมาก เป็นยังคือบางสั้นเตยล่าปกตินี่คนมันสีบหลายปีนี้ยังเต็มเยอะเหมือนเดิมเนาะ เตยล่าคนหลายคนหลายค่ะ
เตยล่า400คือเขา
เออ
สองงานมานี่
ในไหลกะหลาย คนหนาห่านกะหลาย สู่แดดสู่ลมสู่ฝนอีหลีค่ะ ยังว่ายอมรับยอมรับ พี่น้อง FC คำพุนนาเนี่ยแห้งปะขออนุญาตค่ะแม่นมขออนุญาตไปหากินขนมกันเด้อค่ะป้าเบ็ด
เดี๋ยวแป๊บนึง สวัสดีครับครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงสิไลฟ์สดให้เบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวรับชมแน่นอนนะครับผม ต้องเบิ่งมื้อนี้นอนบ่ได้ค่อยได้นอนนะครับ อาจจะไลฟ์บ่ได้สอดแจ้งนะครับพี่น้องแต่ว่าก็อยากไลฟ์ให้เบิ่งสอดแจ้งครับพอดีมันเป็นงานฟรีครับเมื่อคืนมันเป็น งานปิดวิกนะครับ ย้านมีปัญหาก็เลยบ่อยากไลฟ์ปานใดนะครับ อยากดูช่วงรำน้องเบสได้เลยครับ เดี๋ยวสิไลฟ์ให้เบิ่งนะครับเนาะพี่น้องเนาะรถกะติดลมครับ บ้านเจ้าภาพนี่โอ้ยใหญ่แฮงครับพี่น้องนี่นะครับบ้านเจ้าภาพมื้อนี้นะครับ พี่น้อง บ้านใหญ่ครับบ้านคุณหมอนะครับผมได้ยินข่าวบ้านเป็นเนี่ยบ้านคุณหมอนะครับฝนบ่ตกครับมื้อนี้สอดแจ้งครับคำผุนร่วมมิตร อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมฝากพี่น้อง อาจารย์มือมิกไปทางไหนอาจารย์มือมิกนอนครับผมบ่ทันได้ตื่นอยู่ครับอาจารย์เช่า สวัสดีทุกท่านนะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆเลยนะครับ กรุงเทพตกหนักมากครับโอ้ยอย่าให้มาตกนะครับผมเลยล่ำม้วนๆให้พี่น้องฟังนะครับ อาจารย์มือกลองสี่ก้อนนะครับผมอาจารย์มือกลองเมื่อกี้เห็นนั่งกินข้าวอยู่ข้างหลังนะครับพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานกำลัง ติดตั้งระบบเวทีนะครับรถกระติดลมนะครับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานคำผุนร่วมมิตรนำในกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาแรกสิมาไลฟ์สดให้เบิ่งม่วนๆนะครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้เป็นกำลังใจ ทีมงานคำผุนร่วมมิตรนำนะครับฤดูกาลนี้นะครับ บอสโจบอสอีม พ่อวิทูลแม่จามรีนะครับ ปรับปรุง รูปแบบการแสดงใหม่นะครับ จะเป็นจังไหนก็ฝากติดตามนำในกันแล้วกันนะครับอยากให้พระเอกหนึ่งกินเด้อมื้อนี้กินซอยจุบ่เนาะเป็นไงครับ ท้องเสียบ่ครับผมเอามาฝากแอดมินนำเลยเด้อครับเด้อซอยจุนะครับ เอามาให้ อาจารย์หนิงน้ำในเด้อครับซอยจุดนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ถ้าเบิ่งบรรยากาศครับสดๆเลยครับตอนนี้จาก เวทีคำผุนร่วมมิตรนะครับ แม่อันนี้อยู่บ้านได้ครับนี่
บ้านท่าสินค่ะ
หมอจังมู
หมู่8
ครับ มีจังมู
มีมันมีทาสินกับทาสีดา
ท่าสินท่าธิดา
อ๋อคนละหมู่เนาะ
ครับ
คนละหมู่
บ้านใหญ่อยู่เนาะครับเนาะ
โอ้ย ใหญ่อยู่ถูกต่อกันเลี้ยงกัน
อ๋อบ้านใหญ่มันต่อกัน
มันต่อ
โอ้ครับผม
กันเลย
บ้านติดกัน
บ้านติดกัน
ครับ
ท่าสินท่าแสงท่าสีดาวังยุ่งโน่นแพง
ปาด
อยู่กับ
กุดอ้อวังก็เล็กขุนมาเมดเลยล่ะ
วัด ไป วัดมัชฌิมวาสไหม
โอ้ครับผม
นั่นเลยครับ
นี่นะครับ FC คำผุนร่วมมิตรนะครับ
มันกำลังเฮ็ดนี่ล่ะ
มาตั้งมาจองหน้าห้านบ่นี่แม่
แม่นจ้า
นี่
คุณอา
เอา นั่งนานแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
แฟนครับ
แฟนคลับคำผุนร่วมมิตรมาเต็มเว้นเลยครับนี่
ครับ มื้อนกับไปภูเวียงกันบ่ครับ
มื้อไปภูเวียงครับไอ้
โอ้มาแตะหนองนาคำหมดเลย
บ่ ผมจำบ่ได้บ้านหยังผมจำบ่ได้แล้ว
อยู่บ้านไหนภูเวียง
แบตผมเบิดไหมผมจำบ่ได้บ้านหยัง
เจ้
ครับ
ภูเวียงนี่ไปทางน้ำ ไปทางน้ำ
ไกลบ่จากนี้ไป
200 โลครับ
ป้า
ถึงจากนี้เขาขอนแก่น80 โล
แมน
จากบ้านเขาไปจากบ้านเขาบ้านขอนแก่นนี่ก็100 โลแล้ว
ไปชุมแพได้เนาะไปชุมแพบ่
บ่ครับมาเส้นภูเวียงนี่ครับลัดออก
บ่ทันฮอดชุมแพค่ะ บ่ทันฮอดชุมแพ
ไอ้สีบุญเรื่องมันเป็นร้อยต่อกับสีบุญเรื่องหนองบัวลำพูไหม
ไป แยกหนองเรือนี่แหมค่ะ
โอ้
แยกไดโนเสาร์
ครับผม
ถ้าตรงไปชุมแพ
ก็กลางเดือนหน้าก็อยู่หนองนาคำเหมือนเด้
แม่นครับแม่นแบตผมเบิดผมจำชื่องานมาไหนมันหลาย
แฟนคลับโตจริง
โอ้ของแท้แล้วนะขอบคุณหลายๆนะครับเด้อฟังมาปูสาดเตือนเว้น
ครับครับ ครับผม เป็นได้อันถามข่าวได้ว่ารถจมปีกายเป็นได้หนักยืนบ่ รถจม
อยู่ สารคามบ่ หนักครับหนักนะอยู่บ้านผมสำเร็จผมคนสารคามเลย
เจ้าอันไหน
นั่นแหละบ้านผมอยู่แถวแถวบ้านป่าบ้านน้ำเย็นเลย
เต้
แม่น
ผม
อันนี้คนสารคาม
บ่
ลูกน้ำซีเด้แต่ว่าเปียวเมียพุ่น
ผมก็อยู่บ้านมาคาได้ผมเดี๋ยวเมียขอนแก่น
ผมอยู่ตำบลโคใหญ่บ้านบุงบ่อติซี่น่ะ
ผมไงคำเลี้ยงเนี่ย โอ
บ้านผมอยู่ติซี่
้ ผมกับติดคือกันผมอยู่บ้านมาคา
แต่ว่าจะอยู่ทางใต้
แม่ครับ
ครับ กันทราคือกัน
แม่ครับกันทลาคือกันโอ้บ้านเดียวกันเนาะครับไว้เนาะ
ครับ คนบ้านเดียวกันครับ หากินพอกัน
อย่างนี่ปาดอาคอยไปนั่งเฝ้าหน้าเวทีเลยผู้ใดนี่ปาริชาติแข็งแรงผู้ใดนี่
ว้า พี่น้องข่อย
บ่ เพิ่นเบิ่งไล่สดอยู่นี่
โอ้ย
ปาริชาติแข็งแรงเพิ่นเบิ่งไล่สดอยู่ อัน
ข่อยอยากอายอย่ามา
อาคอยไปนั่งเฝ้าเวทีเลยว่าซั่นมันว่า
โอ้เด่นแล้วเห็นเจ้า
แม่นครับผมไล่สดอยู่ดิ
ครับ
ครับมื้อแรงเล่น3 ทุ่มครับฮอด7 โมงเช้าแล้วครับ 7 โมงเช้าเลยครับ
ปีนี้นี่เต้ยโสตายเล่นบ่
เต้ยย่างเดียวครับมือนี้เต้ยนี่มันหัวเราะฮ่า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 เห็นบ่พี่น้องบ่ครับ
แม่นพี่น้องกัน
โอ
โอ้ข่อยอยากอายเจ้ายังไม่ถ่ายข่อยละ
้ <laughs>
เขาจะเห็นข่อย
ว่าเขาเห็นแล้ว
เขาเห็นแล้วครับ
หลายคนเขาจะเห็นข่อย
เห็นแล้วเขาเห็นแล้ว
ข่อยอยากอายเนาะ
เพื่อนเห็นแล้ว
เว้ย นี่เดี๋ยวมันก็หัวเราะฮ่าฮ่าอยู่นี่ โอ้มันจนอายแล้วครับมันมาปูสาดแต่ก่อนมูนะครับในตอนนี้ อย่าลืมพี่น้องมาฝากเป็นกำลังใจครับให้ทีมงานคำผุนร่วมมิตรน้ำในกันแล้วกันนะครับ มื้อแลงครับเดี๋ยว สิไลฟ์สดให้เบิ่งนะครับเนาะทางเพจนี่นะครับเพราะว่า YouTube นี่ทางเน็ตมันบ่แห้งนี่มันคือมันไลฟ์บ่ได้แน่นอนครับเมื่อคืนนี่ลอง ผมทดลองไล่ระบบ YouTube เบิ่งแต่พี่น้องก็ให้การตอบรับ ในการ รับชมหลายนะครับขอบคุณ ทุกท่านนะครับ500กว่าคนนะครับ ขอบพระคุณหลายๆนะครับขอบคุณสวัสดีคุณจินนะครับ สู้ๆเด้อจ้าอย่าง สู้ๆเด้อแอดถาเบิ่งครับผมเลยนะครับ3 ทุ่มเจอกันทางเพจนะครับคำผุนร่วมมิตรแฟนเพจนะครับพี่น้องฝากติดตามน้ำแรงกันแล้วกันนะครับ เอาสนิทก่อนเนาะครับเนาะสิอัปเดตให้เบิ่งนะครับพี่น้อง อัปเดตให้เบิ่งก่อนนะครับทีมงานแดนเซอร์น้องๆแดนเซอร์กำลังอาบน้ำแต่งตัวกำลังเข้ามานะครับ เอาสนิทก่อนนะครับ เดี๋ยว ช่วง3 ทุ่มฮอด จนผมเมื่อยหมดแล้วครับ จะมาวางกันอ้าวพระเอกภูมิสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปไหนนี่
กำลังไปหาแนวกินครับ
โอ
ส่งตำแหน่งให้พระเอกก๊อต
้ บอก
ครับกำลังสิมาฮอดครับ
โอ
อ้ย่าลืมนะครับพี่น้อง
เอาเชิญชวนเชิญชวนนะเชิญชวนนะ
เชิญชวนนะครับวันนี้งานฟรีนะครับผมเบิ่งบ้านเจ้าภาพบ้านหลังใหญ่ๆพี่น้อง
ปี แม่นครับบ้านบาลังเหมือนไงเลย
โอ้เพิ่น รวยอีหลีเด้นี่
งานครับ
มีเงินจ้างหมอลำ ถือว่าเป็นบุญของพี่น้องบ้านนี้พร้อมครับ บรรยากาศ มากันหลายๆเด้อครับ ไปหาแนวกินก่อน
เปิดงานมาหาพ่อจะเข้าให้พ่อปิดคลิปให้นะครับ ครับพ่อ